มาเก็บผักกับถือลูก
สวัสดีทุกคนช่องแม่บัวน้องจ๊อบ
มาจ้าสองตายายมาเก็บผักนะคะ วันนี้นะเข้าป่าค่ะ เข้าป่าเก็บผักขี้เหล็กนะคะ ไปแกงค่ะ หน้านี้ขี้เหล็กยอดอ่อนฝนยังไม่ตกแกงแซ่บค่ะ พากันมาเก็บค่ะ เก็บขี้เหล็กไปแกงเลยจ้า มาค่ะมาเข้าป่า เข้าป่าจะได้ถือร่มแล้วค่ะหมวกมีใบเดียว ถึงมันจะต้นเล็กต้นน้อยก็เก็บเลาะไปเรื่อยๆค่ะ เก็บเลาะไปตรงนู้นค่ะ มาเด้อค่ะมาเก็บผักขี้เหล็กกับสองตายายค่ะ แกงขี้เหล็กใส่ แล้วจะต้องมานะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกคนเมื่อนี้สองตายายพากันมาเก็บขี้เหล็กค่ะ บ่มีค่ากับข้าวเด้อค่ะ มาหาขี้เหล็กในป่าค่ะ หาขี้เหล็กไปแกงขี้เหล็กเด้อจ้า มาเลยค่ะ มาเก็บขี้เหล็กเป็นเพื่อนผู้บ่าวมอนเด้อ สองตายายเด้อ เก็บไปเรื่อยๆค่ะเดี๋ยวมันก็พอแกงเอง มันจะมีต้นเล็กต้นน้อย ถ้าไปเก็บทางพุ่นมันผัดต้นใหญ่มันได้ขึ้น เออย่านตาเราตกกกไม้เดี๋ยวขาเราหัก อ่าเก็บไปเรื่อยๆค่ะ เนี่ย
ตรงนี้ก็มีนะครับ
หน้านี้นะขี้เหล็กอ่ะ มันเพิ่งจะออก แต่มันเป็นราคาเด้อค่ะไอ้คนที่เก็บไปต้มขายนะเขาได้วันละพันนะ เก็บแล้วก็ไปต้ม แล้วก็มาบีบเป็นก้อนๆนะไปขายนะก้อนละสิบบาท แต่เขาก็เก็บกันเป็นวันครึ่งวันเลาะไปเรื่อยๆเขาก็ขายก็ได้อยู่วันละแปดร้อยวันละพัน
เดินประมาณ
เพราะว่าหน้านี้มันขี้เหล็กมันแพงมันหายากมันเพิ่งจะออก
นี่ครับ ได้เยอะ
นี่แหละเก็บไปเรื่อยๆหลายต้นเดี๋ยวมันก็พอเองอะค่ะ เอาเราเก็บไปต้นก็ใช่ เก็บไปเรื่อยๆค่ะ แล้วข้างบนก็มีนี่เก็บไปเรื่อยๆ เจ้าให้หยังล่ะตา ฮะ เจ้าให้หยัง
เพราะว่าแม่บัวชอบกินไงก็เลย
อืม
มาช่วยเขา
แม่บัวแกงไปสามรอบแล้วปีนี้นะ
บัวไม่เงินก็เลยมาช่วย
เอาเก็บขี้เหล็กไปแกง
เก็บแม่บัว อันนี้ต้นเขาด้วยเหรอ
ต้นเขานี่แหละมันจะมีต้นเล็กต้นน้อยในนี่แหละต้นเล็กมันก็หลายต้นมันมีไปทางนู้นไอ้ทางนู้นก็ใช่ไอ้ทางนู้นก็ใช่หมดค่ะ
อ้าว
เก็บกันแบบนี้แหละเก็บไปเรื่อยๆ เพราะว่าหน้านี้นะมันยังไม่เยอะมันไม่ใช่หน้าฝนแต่หน้าฝนมันแกงแซ่บเด้อ ไปเราก็เก็บไปเรื่อยๆ
ออกป่าแล้วนะครับวันนี้
<laughs> คอนเทนต์วันนี้คือออกป่าค่ะสองตายาย
เอฟซีดูเนี่ยดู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 
ขนาดมาเก็บในป่าเล็กๆนะคะไม่ได้เข้าป่าลึกนู่นพอแล้ว
ไหนดู ได้เยอะไหม อ่า
กินแค่สองตายาย ไหนแกงเท่านี้ก็พอค่ะ
ขายอะไรนี่อันนี้ก็มาด้วยเหรอ
<laughs>
น้องเพชร นาน
ถ้าไปขึ้นต้นใหญ่เข้าป่าลึกมันก็ได้เยอะแต่ที่นี่ สวัสดีค่ะขอจบคลิปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะได้ผักพอแกงแล้ว
สวัสดีครับ
ค่ะ